สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dream สาวลาวหนึ่งแปดที่เก่าทักทายสบายดีมาต่อที่ อี พี สองหลังจากที่หาอุดแมงจงเนี่ยไข่มดแดงเขาก็สิมากินข้าวปลาเนาะมื้อนี้เนาะสิมาอันขวาแมงจงก้อยไข่มดแดงแล้วก็ตำบักทั่วไห้เนาะพี่น้องกินอยู่ป่า หนึ่งกระโปง สอง สาม สี่ กระโปรงห้องสี่บาทห้า ห้าบาทเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือส้มหนาหมดแดงห้างหนึ่งของเขาเนาะพี่น้องไข่โต้งตรงตู้สูง ใสๆ
หมูแดงครบมือเกาะตายแล้ว
ใส่ชุดอันจานจอมแล้วกายมาแล้วว่าสิไปหาคุดกบไอ้ล่าใส่ชุดบ่สิไปหาขึ้นดง เนาะ เฮาก็ได้อาหารพี่น้องจากธรรมชาติสดๆไม่เลี้ยงมือกองเต็นดอเต็นดอง อันนี้คืออาหารสันสูงเนาะพี่น้องอยู่สูงสูงขึ้นแย่ละ ไข่มดแดงตรงๆเลยเนาะ อันนี้อาหารอาหารอยู่ในโกนหายากได้นะ นี่เนาะพี่น้อง อาหารเฮา แม่งจงเด้อบ่ฮู้ว่าบ้านพี่น้องเอิ้นแม่งอิหยังคอมเมนต์บอกกันเด้อพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี
เออ
<laughs> ไม่เลี้ยงตีก็มาแดง
บ่แม่นอยู่ในเดินกับมีเฮ้อหมูแดงน่ะ
เพราะมันก็ยายไปทั่วเนาะแม่งจงเด้อพี่น้อง
มันอยู่ตามมาตามตองมันมาเทีเดียว
อันนี้ก็ไข่มดแดงเฮาเนาะสดๆ พอยดอนกำลังดังไฟนะพี่น้องห้าสิขวแม่งจงเด้ กำลังดังไฟอยู่
โยมหมออยู่ดงอยู่ป่ามันก็เป็นนี่
เดี๋ยวมองมัน
ป่ากังเขาก็ยังเอาไปพี่น้อง <laughs> ยาแหละใครหายก็จะเอาซะ
นี่ไหม มันจงหันมาไป
จงโจะจงโจะจงจง
มัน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 บินบ่ได้เด้อพี่น้อง แต่มัน
มีแต่มันเต้นห้องซื่อ
เป็นสักขยงคงเพียงแล้วเนี่ยเร็ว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 
บินบ่ได้ ว้าอยู่เช้าแล้วแม่
เฮ้ยเฮ้ย
เช้าแล้วแม่
เฮ้ย
โอ้ย เช้าชนะ
เออหมดแดงครบ
วู้
ขนาดบ่แม่นคนแย่ยังครบอยู่
มันอยู่ไปตามทางแม่เดินนี่มันแดงก็ได้
นี่พี่น้องมาเบิ่งแมงจงโจ๊ะหั่นนะพี่น้อง
เลือกเอาเลย
เด้ นี่คือแมง แมงจงโจ๊ะเด้อพี่น้องบ่ฮู้ว่าบ้านพี่น้องเอิ้นอิหยัง คอมเมนต์บอกให้เด้อจ้า พี่น้องเขากะสีนี่เนาะ ต้มซะก่อนหรอแม่ ต้มอันนี้น้ำออกก็เนาะ ไม่จง มันมันบินบ่ได้มีแต่มันเต้น
แม่งจงโจ
มันบินไม่ได้มีแต่มันเต้นซื่อๆ ต้มต้มแล้วก็อย่างเอามาขัวเนาะ
ต้มน้ำหยิมซะก่อน อ้วอ้ว
หลังจากต้มแล้วก็นำไปล้างอีกเนาะพี่น้องจังเอามาขัวไผ่อ่อนๆ หลังจากต้มแล้วก็มาล้างน้ำ
หัวเลยเลยแหละ
บ่ได้ล้างน้ำก่อน ล้างน้ำซะก่อนจะคั่วนี่ <laughs> เนี่ย ล้างเต๋อด้วยเอ้าต้มแล้วมันเป็นชีอิดได้ไหม ถามเป็นตัวใหญ่เนี่ยโย เตรียมของแล้ว เนี่ยพี่น้อง นี่ เอาก็ไม่ใส่หมอคือกาวพี่น้อง ใส่เกลือลงไปพี่น้อง เป็นนัวลงไป ใส่น้ำหน่อยนึงนะมัน เดี๋ยวกะคนคน ขัวไปทาง
อันนี้เออ
ขัวไป ขัวไปเรื่อยพี่น้องไผ่อ่อนๆนะบ่เอาไผ่แห้ง ใส่น้ำหน่อยนึงเกลือเกลือพงนัว มี เอฟ ซี ถามว่าแมงจงเอามาเฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้ก็เลยจัดให้ตามคำขอเฮ็ดเมนูเนาะขัวแมงจงตำบักทั่วไห้แล้วก็ ก้อยไข่มดแดงมีแต่อาหารทำจากธรรมชาติ <laughs> มีแต่ไข่ตรงนั่นไหม
<laughs>
แล้วแล้วถ้า
ตำก่อนบาท
ทุบ
ทุบทั่ว
ขนมทุบเลย
สูตรทุบแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวลืมพริกโขกเลยอ่ะ แก้ไขใช่
ใส่หมูแดงเด้อมันจะแซ่บ
อู้เนี่ยใส่หมูแดงด้วยมันเห็ดแหละในมือฮะเนี่ย
ตำใส่หมูแดงมันแซ่บ หิวเขาแล้วหากินเขาน้ำเดียว
ข้างกินผัดจีน้อยเดียว ผัดจีเลือดแต่เมื่อวานเนี่ย พี่น้อง
อาวุธนักหน่วง
อาวุธ อาวุธโทปกรณ์ค่ะ พูดประกวนค่ะ
มีบ่ มีบ่ก็กวน ก็กวนแล้วมีบ่เฮ้ย แม่มันตายหมดหรือบ่
ผักผักบัวผักหอมหน่อยผักหอมเปรย์เนาะ
ก็ไอ้ได้อพี่น้อง
แบบบานๆธรรมชาติเท่าเดิมพี่น้อง บ่ซีเรียสว่า บ่ได้เลิศรู้ บ่มีหยาเนาะ
ก็ไอ้สากกระเบือนะ
ฮะ ใช่โอ้
ปรุงว่า
ว่าเคียงค่ะเนาะ เคียงค่ะคือเป็นตะยาน
เสียงปีน
เคียงปีนอะไรจักสีไว้เลยเนาะพี่น้อง ก่อยใส่แป้งนัว ใส่ข้าวคั่ว ใส่ปลาแดก
ว่าเข้ม แน่นอนใส่ตำทั่วน้ำ ใส่เลย
แล้ว ปลาแดกแล้วก็ พริกป่น คนก่อน จะเอาผักใส่เนาะ
อืม โอ้หมูแดงเนาะ
<laughs> เยอะอย่ากินนะเนาะมันกับ มันกับอันนี้และล้างแค่ ใส่ผักลงไปผักหอมหน่อยผักหอมบัวผักหอมเป ปื๊ดสดๆเลยพี่น้อง
ก้อยไข่มดแดง สิ ชิมดูดิ
เดี๋ยวใส่อยู่พี่น้องนี่ ไม่ใช่ซีไหมพี่น้องเบอร์เลยซีไหมก่อนนะพี่น้อง มือกองเต็นดอเต็นดองอยู่
หมูแดงมันตายไปหมดเลย
อยากดินของสูงเหรอเนาะ ก่อยไข่มดแดงพี่น้อง เดพี่น้อง ฟ้ามันแหมแหมมันก็เป็นสำเร็จเนาะ ขวดมันจงฮะ แค่อ่อนๆ ตามหมักทั่วได้พี่น้อง แป้งนัว ลืมวางหันลืมแสงพริกพี่น้อง จานเค็ม
ถูบถูบแม่ถูบเอาคือเก่าเลยจะก็เอาหมูแดงใส่
ถูก ตีตัวทุ่งบัก
ถูบเลยเลย
ว่าอยากสั่งหันไม่ใช่ดีมอยู่บ่พี่น้อง
เออ
น้ำเฮียอะไรกัน
เอาหมูแดงใส่
กุกเขา
ไปหาเอาหมูแดงใส่ ใส่ตำทั่วก็เฮ้ย ยุบใส่ละมัดไว้ถุงน่ะ
พ่อบ่
ยุบใส่อีกมันบ่พอ
โอ้ยพี่น้องอยากกินอ้า อยากกินของแซ่บของนัว มาเมเรื่องจัดจานเองคนวะ อืมอืม โอ้โห
สมเลยไปกินให้เนาะ
มัดไหมแม่มัดปากทุ่ง มัดปากทุ่งแลนสั้นหัวแล้วแล้วจ้า
ไป
ตอนนี้มีดีมกำลังเฮ็ดอันผ้าขาวอยู่นะ
เห็ดผ้าขาวสองผ้านะ
เฮ็ดผ้าขาวส้มผ้า
ตัวหนึ่งใส่แมงจิงจุ
แม่งจริง แม่งจุงจุ
ตัวหนึ่งใส่ตำทั่ว
วันนี้หากเรียนทีเดียวเลยก็ได้ นี่พี่น้องแบบ แบบธรรมชาติบ้านนาค่ะ กินสิกินทั้งที่ก็ต้องกินแบบ ธรรมชาตินะพี่น้อง ไว้มีฮะกับใส่
โอ้ย
โอ้ยแล้วเนาะคำเออ
ตายน้ำหมูแดงแหละ เขาไปโคบถือกบอลมันแต่แท้
ดาวเถอะ ก้อยหมดแดงพี่น้อง แม่งจะลงห้าว เมนูเด็ดก็คือตัวนี้ฮะ โอ้
เด้อ
เดี๋ยวทินจะทานเลย
อ่ะเด้อจะดินจะทานจะดินจะดอนเด้อ นี่มาชมมังฟ้า
ป้าพี่น้องมาเด้อหัวแมงจง
จะเส้นมันสุดท้ายเอา
ตำทั่วให้เลยค่ะก้อยไข่มดแดงจ้า อยู่ไฮอยู่หน้าไว้พริกล้อมาละ พริกล้อก็ต้องไปไก่ไข่มดแดงหรือว่า
มาไม่ยาบัวเด้อเพราะว่าอย่ามากิน
มีหม่ำนั่นพี่น้อง มาเด้อจ้า เขาเตรียมติ๊บได้ประมาณ อืม เด้อไปกินหรือยากอยากเด้อจ้า
เด้อมาเด้อ
พี่น้องไม่ได้กินข้าว
อืม
ถ้าว่ามีค้าต่างกล่องน่าก็เลยเป็นมือกล่องขึ้นมา
กินข้าว กินข้าวอยู่ไห้อยู่ดงอยู่ป่า
มาเด้อพี่น้อง
อืม
ก่อนดูสิลูกก่อนทำแดง
ไปแดงแล้วก่อน
นี่พี่น้อง
ข้าวบ่ แซ่บบ่พ่อเนี่ยดอ
นี่
อืมเอาครับอืม
ป้าสะดีมเฮ็ดละบาท
ทำไมกินยากนี่วะ
ตำทั่วมีครบสูตรพี่น้องเนี่ยโอ้ย
ฐานสั่นสูงหัน
ก็หรอ
เออ ตายแล้วพี่น้อง
อืมเขาก็มีอ่ะ
หมูแดงมันบ่แม่นสิมีแต่ในโกกเด้อหมูแดง
อืมอืมมาห้องเนี่ย
เอา
สูงมา
เดี๋ยวพี่น้อง แม่งจงโจ๊ะ แม่งจงโจ๊ะที่เป็นตัวแบบสิอู้มือคือใบหมอนนะเอาเป็นยัง
อืม โอ้แซ่บเลยผลน่ะ
แม่งจง
ต้องเฮิงกินแต่หนึ่งเนาะ
บาละหาตัว
มาพักธรรมชาติ
อืม ถ้าธรรมชาติสมไม่ม่วง เอาพอ
อืม
พอก็มันกลมมันสมไม่ม่วง
อืมมันกินได้อยู่มั้
อืม
โอ้ยผักติ๋วปงนะหานันเดียว
อืม
เอ้ย ผักติ๋วหากระปงเนอะเฮ้ย
เอาได้เนาะ
เบิ่งสีห่อกับสวนลิ้มม่วงค่ะพี่น้องเบิ่งอ่ะห่อมันจมแสบได้เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ห่อ
ผมลำเหมือนกัน
ห่อมันจงใส่กับสวนลิ้มม่วง
อยู่เวลาเนี่ย กินหมดอยู่บ่
อันนี้ห่อมันจง เดี๋ยวใช้ตำทั่วมัน ไข่มดแดงมันนี่ว้า อาหาร ภัตตาคารชั้นเลิศด้วยนะ คำตาสวดกินหอสะอ่อนเนาะ คำตาสวดเนี่ย อืม อืม แซ่บเลยค่ะพี่ผู้ชม ละลายในปากพี่น้องไข่มดแดง
ไปสิเมื่อยไปเอาผักติ๋วปงไม้นะหันก่อน โอ้ยหากับปงไม้ แกงใส่เขียนหน่อยมี
ใช่
เด้ในเดินหัน ปลูกนะหันเนี่ย
มา
แตกในปาก
ก็ตัดมันมาก่อนก่อนปอง
บ่แมนหอนย่าม หอนย่ามสังขารมันเกิด
อืม
พี่น้องถ้าแม่นดินอยู่ใกล้บ้านนะมีเรื่องนะโอ้ย บ่อยู่ดอกในบ้านสิมาอยู่ดิน ปลูกเพียงปลูกเพียงเกิด
แซ่บ ไข่มดแดงมันละลายในปากอะถ้าจะกินสเต็กละลายในปากกับมดแดงมดแดงเนี่ยแตกในปาก
อืมแต่ว่าเนี่ยเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้ออืม
เออ
อืม
เออ
อืมสูตรนี่เนาะ สูตรเด็ดนะสูตร อืม อืม
สุดเด็ด
ของมันตับอย่างไร
เด็ดแล้วเอาอยู่ทั้งยอดปุ๊
สมเนาะอืม น่ะ
อาหารหั่นน่ะ
หมูแดงสมกับเอาแน่เชียเอาแน่หัวเอามาสุดๆอ่ะ
เอาอยู่ทั้งกกไม้ ในซัมเมเล็กเพิ่น
มันจะน่าแซ่บอ่ะ
ซัมเมเล็กบริการกินน้ำลัง เพิ่นกินน้ำบ่ได้เนาะอาหารแห้งเอ้ยตอนต้องกินอาหารเปียก
พักกันดู
น้อง <coughs> มาเด้อมาเด้อ อาหารสันสูงค่ะก้อยไข่มดแดงแตกในปาก
อืม
มีอย่างเดียวเนาะ
ทั้งกิน
มันมีความสุขกับพี่น้อง
ทั้งกิน
ไงวะ
ทั้งกินทั้งครบ
ทั้งกินทั้งโคบทั้ง อะไร
อืม มาเด้อพี่น้อง ทั้งครัว
ทั้งกินข้าวเช้า กินน้อยเดียว
พี่น้องสำหรับคลิปนี้กะคลิป อี พี สองเนาะกินข้าวปลาขัวแมงจงมีพี่น้อง เอฟ ซี ถามมาเฮ็ดหยังกินขัวแมงจงตำบักหุ่งก็ได้ตำบักทั่วก็ได้เลยกะมีก้อยไข่มดแดงมีแต่อาหารหายากทั้งนั้นพี่น้อง กินอยู่กับครบเอออะเออ กับเมียเลี้ยงเนาะ
เพื่อกัน เพื่อกับโคก
สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้สนิทด้วยพี่น้องถ้าให้มักบรรยากาศบ้านเฮาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดใจให้ดีมาเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนสบายดี ให้มาพี่น้อง สามตัว
อาหารก่อน
กินกับหม่ำ ให้สมาชิก บริการ ให้บอตีมเสาหอมบอตาม เตรียมเตรียมมากินข้าว
ข้าม
ราคามากินใหม่อยู่เพื่อน
ข้ามเมื่อยเอา นี่นี่ หอมหอมอ่ะอ่ะ อ่ะหอมอ่ะอ่ะ